อย่ากลัวโควิด เราต้องมีสติ ผมไม่ใช่หมอหรอกครับ เป็นด็อกเตอร์ด้านการวางแผนพัฒนาเมือง และผู้ประเมินค่าทรัพย์สิน แต่เราฟังหมออย่างเดียวไม่ได้นะครับ บางครั้งหมอก็พูดไม่ตรงกัน หมอโรคจิตบางคนก็มาพูดเรื่องโควิด เราต้องดูจากข้อมูลและความเป็นจริงดีกว่าครับ บางคนอาจจะตกใจกับตัวเลขของคนติดเชื้อถึง แปดสิบเจ็ด ล้านคน และตายถึงเกือบล้านเก้าแสนคนนะครับ แต่ความจริงในโลกนี้ยังมีโรคอื่นที่ติดเชื้อมากกว่านี้ ตายมากกว่านี้ นี่เราตายเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อย่าตกใจกับตัวเลขติดเชื้อกันมากมาย แต่อัตราการเสียชีวิตนั้นนะครับ ลดลงอย่างมากเลยครับ อย่าได้ตกใจเด็ดขาด นับถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตายเพราะโควิด หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน แต่ตายเพราะแอลกอฮอล์นะครับ สองจุดสี่ ล้านคน ตายเพราะสูบบุหรี่เกือบ ห้า ล้านคนนะครับ ตายเพราะมะเร็ง แปด ล้าน และโรคติดต่ออื่นๆเนี่ยครับ เกือบ สิบสาม ล้านคนนะครับ โควิดยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ความจริงที่คนกระพือข่าวโควิดไม่บอกเราก็คือว่าในหลายพื้นที่ของโลกนะครับ อย่างเช่นซับซาฮารา คนตายเพราะมาลาเรียปีละ สี่แสนหนึ่ง แต่ตายเพราะโควิดแค่ สามหมื่น นะครับ และส่วนใหญ่อยู่ในแอฟริกาใต้อีกต่างหากนะครับ ถึงวันนี้นะครับ คนไทยติดเชื้อ เก้าพันสามร้อย ครับ ตายแล้ว หกสิบหก ท่าน แต่ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าอัตราการเสียชีวิตต่ำมากเลยครับ เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ อย่าลืมนะครับ คนที่เสียชีวิตเพราะโควิดส่วนมากนั้น เป็นคนที่มีโรคประจำตัวนะครับ และที่สำคัญมักจะสูงวัยด้วยต่างหากครับ แล้วเมืองไทยของเราเป็นยังไงบ้างครับ ในประเทศไทยนะครับ ปีที่แล้วเสียชีวิตเพราะโควิดแค่ หกสิบสาม ท่านนะครับ เราก็ไม่อยากให้เสียชีวิตนะครับ แต่เสียชีวิตเพราะถูกฆาตกรรม สามพันสี่ร้อย ฆ่าตัวตายอีก สามพันเจ็ดร้อย อุบัติเหตุ สองหมื่นสองพัน แอลกอฮอล์ ห้าหมื่น สูบบุหรี่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน น่ากลัวกว่าไหมครับ ปัญหาของประเทศไทยของเราก็คือ เราใช้จ่ายเงินอีลุ่ยฉุยแฉกไปมากมายมหาศาล เพียงเพื่อจัดการเรื่องโควิด อย่างนี้ต่อไปชาติเราจะย่ำแย่แน่นอนครับ หลายท่านถูกหลอกนะครับว่าถ้าติดโควิดแล้ว ปอดจะมีปัญหาไปตลอดชีวิต ไม่จริงครับ จริงๆนะครับ ผู้ติดเชื้อโควิด หายเป็นปลิดทิ้ง completely ที่มีปัญหามักจะเป็นผู้ที่มีอาการหนักนะครับ ถึงจะทำให้ปอดหรืออวัยวะอื่นเกิดปัญหานะครับ เราเพิ่งทราบนะครับว่า ซาร์ส มีอัตราการเสียชีวิตสูงมาก และยังมาตามระบบระบายน้ำอีก ซึ่งร้ายแรงกว่าโควิดตั้งเยอะ คุณยงเขาเตือนบอกว่าโควิดรอบนี้แพร่เชื้อไว แต่คุณยงควรบอกให้ชัดเจนนะครับว่า แต่โควิดรอบนี้ไม่ได้อันตรายขึ้นกว่าก่อนเลยนะครับ เหมือนเดิม ชาวบ้านจะได้ไม่ตกไม่ตกใจจนเกินไปนะครับ นี่คือตัวอย่างคุณหมอที่เคยประมาณการว่าคนไทยจะติดเชื้อถึง สองแสน คน ท่านนี้บอกจะติดเชื้อ สามแสนห้าหมื่น ตาย เจ็ดพัน คน เป็นอย่างที่คาดการณ์สักที่ไหนนะครับ บางทีเราฟังหมอต้องเชื่อหูไว้หูเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นภาพในหนังเรื่อง Contagion ก็มาเผยแพร่กันทั่วไปทำให้คนตกใจ เดี๋ยวนี้มีคลิปอะไรต่างๆให้คนตกใจมากมายเผยแพร่ โดยไม่มีการชี้แจงให้ชัดเจนนะครับ ถ้าโควิดระบาดได้มากจริง ป่านนี้คนเก็บขยะคงเสียชีวิตกันไปเยอะแล้วครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็คงตายเป็นไม่น้อยนะครับ ถ้าเผยแพร่เร็วขนาดนั้น ผมเป็นประธานมูลนิธิอิสระชนช่วยคนเร่ร่อนนะครับ ยังไม่เคยพบคนเร่ร่อนคนไหนเสียชีวิตเพราะโควิดเลยครับ บางท่านอาจจะบอกว่าคนเร่ร่อนนั้นเป็นคนเล็กคนน้อยตายไปไม่มีคนรู้ รู้สิครับ ยิ่งถ้าเป็นโควิดเนี่ยนะครับ ยิ่งต้องรู้มากแน่นอน ไม่มีการปก เดี๋ยวนี้ไข้หวัดใหญ่ตายน้อยลงนะครับ แต่ดูปี หกสิบ สิครับ ป่วยตั้ง หนึ่งแสนเก้าหมื่น เกือบ สองแสน รายนะครับ และตายไป หกสิบห้า ราย มากกว่าโควิดของปี หกสามซะอีกนะครับ เรายังไม่ตกใจเลย เพราะไม่มีใครมาปลุกปั่นให้เราตกใจนั่นเองครับ ไข้เลือดออกปีที่แล้วก็เสียชีวิตถึง ห้าสิบเอ็ด รายเชียวนะครับ ป่วยตั้ง เจ็ดหมื่น คน อย่างนี้มีใครตกใจไหมครับ ไม่มี เพราะไม่มีใครปลุกปั่นนั่นเองครับ ทำไมเจ้าหน้าที่เราไม่บอกความจริงว่า ใครปล่อยให้พม่านั่งรถตู้เข้ามา พวกเขาไม่ได้เดินเข้ามาเองหรอกครับ และเมื่อก่อนนี้เนี่ยครับอาจจะตายมากนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ตายน้อยลงกว่าเดิมเยอะในสัดส่วนนะครับ ทำไมไม่พูด คนที่ติดเชื้อมีอาการไม่หนักแล้วก็หายเองโดยสมบูรณ์เนี่ยครับ โดยไม่มีผลข้างเคียง ทำไมไม่บอก เดี๋ยวนี้เนี่ยครับ คนตายเพราะโรคประจำตัวและสูงวัย ไม่ใช่เพราะว่าทุกคนจะมีโอกาสตายได้เสมอไปนะครับ และคนที่ร่างกายแข็งแรงไม่อดนอนมีโอกาสติดเชื้อน้อยมาก ทำไมไม่พูด ทำไมไม่ช่วยกันต่อต้านวาทกรรมสร้างความกลัวจนเกินเหตุ ทุกวันนี้นะครับ คนเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกตายกันมากมาย ต้องคัดกรองกันไหมครับ หรือตกใจกันไหมครับ โควิด สิบเก้า ก็ทำให้เรามีสุขนิสัยที่ดีนะครับ เช่นใส่หน้ากาก อย่างน้อยก็ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และโรคอื่นๆอีกมากมาย แต่เรื่องความรู้เกี่ยวกับโควิดเราต้องศึกษานะครับ อย่าให้ใครมาหลอกเราได้เด็ดขาดครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี